ต่อไปเป็นข่าวดีครับนี่นะ เจ้าของอพาร์ตเมนต์ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ใจดีเหรอคะ
ใจดี
เออ
ลดค่าเช่าให้กับผู้ที่เช่าห้องเลยครับแปดสิบห้อง นี่เป็นภาพที่ศรีเจริญอพาร์ตเมนต์ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เจ้าของใจดีใจดีชื่อว่านงครานสุรดนัยท่านอายุสามสิบห้าปีเท่านั้นเองครับภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นการห้อยถุงยังชีพง่ายนี่นะจากตัวเจ้าของเองนะครับบอกว่าโควิดเนี่ยคนอยู่เขาก็ลำบากอยู่แล้วโดยเฉพาะอพาร์ตเมนต์ของเธอนั้น พูดง่ายๆว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานที่โรงงานต่างๆนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเจอโควิดไปปั๊บเดือดร้อนกันหมดครับพอเดือดร้อนกันหมดก็เลยพิจารณาเรื่องของค่าเช่าให้มันถูกลงโดยเฉพาะพิจารณานะครับคนที่ทำธุรกิจด้านบันเทิงนี่ครับผลกระทบนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฉะนั้น
อืม
ลดค่าเช่ามาเลยครับ
โห
ใจป้ำมากเลยไม่พอเท่านั้นเองครับสละเงินในกระเป๋าตนเอง หนึ่งหมื่น บาทครับไปซื้อถุงยางชีพไปซื้อนมไปซื้อมาม่าไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับใส่ถุงไปห้อยไว้ประตูนี่ครับโอ้คนกลับมานะครับเจ้าของห้องเช่าวันดีใจดีใจขอบคุณด้วยนะครับเห็นไหม
น่ารักจัง
นางฟ้าใจดีก็ว่าได้ก็พูดยังไงนี่นะยกย่องเลยครับคนดีสนับสนุนไปเลยนี่นะนี่ก็สร้างรอยยิ้มเธอบอกว่าเมื่อคนเดือดร้อน
ค่ะ
คนพักก็เดือดร้อนคนอยู่แต่เขานี่นะครับจะต้องเสียทุกวันนะดอกเบี้ยครับส่งธนาคารค่าน้ำค่าไฟก็ต้องเสียแต่เมื่อคนอยู่เดือดร้อนมากกว่าก็ต้องหาวิธีการช่วยกันเนี่ยนะ
อ๋อ อืม
อืม
ดีค่ะ ในวิกฤตก็ยังเห็นความน่ารักน้ำใจของคนไทยที่ไม่เคยเหือดหายไปนะคะ
ครับ เออ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง